วิธีการใช้แอปพลิเคชัน Tunjai เข้าแอปพลิเคชัน Tunjai นะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ มี สาม บรรทัด บรรทัดแรกให้ท่านใส่ชื่อบริษัทของท่านนะครับ ชื่อบริษัทก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้ ให้ท่านกดเลือกชื่อบริษัทของท่านจากรายชื่อที่แสดงขึ้นมาเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นในบรรทัดที่สอง ให้ท่านใส่รหัสพนักงานของท่าน และในบรรทัดที่สาม ใส่รหัสผ่านนะครับที่ทางบริษัทได้แจ้งมา หลังจากนั้นจึงทำการเข้าสู่ระบบ ในขั้นตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันจะทำการดาวน์โหลดข้อมูลสินค้าและโปรโมชั่นเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันหลักนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยสำหรับบางบริษัทที่มีสินค้าเป็นจำนวนมากนะครับ เมื่อแอปพลิเคชันนะครับดาวน์โหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะสามารถเริ่มทำการขายได้แล้วนะครับ วิธีการบันทึกรายการขายเราเข้าเมนูบันทึกการขายครับ หลังจากนั้นจะเข้ามาหน้านี้หน้านี้นะครับ เราก็เลือกวันที่ทำรายการขาย เช่นวันที่ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตามแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกวิธีการทำงานต่อว่าเราจะเลือกสแกนบาร์โค้ดหรือกรอกสินค้านะครับ ตอนนี้เราจะดูการสแกนบาร์โค้ดก่อน เราก็กดสแกนบาร์โค้ดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าเรามีประเภทการขายแบบไหนก็คือปกติหรือจัดรายการ ในตอนนี้เราจะเลือกการจัดการขายแบบปกติก่อนนะครับ กดตกลง หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถใช้โทรศัพท์ของเรานะครับ สแกนบาร์โค้ดที่จัดเตรียมไว้ได้เลยนะครับ เมื่อสแกนสินค้าเสร็จแล้วนะครับในตะกร้าสินค้าก็จะมีรายการสินค้าขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เป็นเลขหนึ่งที่ตะกร้าสินค้า หากเราต้องการสแกนสินค้าเพิ่มนะครับ เราก็สามารถสแกนต่อได้เลยนะครับ ตามนี้ แต่ในการทำงานต่อเนี่ยครับ จะต้องเป็นการทำการขายที่เป็นการขายโปรโมชั่นเดิม หรือไม่ได้เปลี่ยนการรูปแบบการขายนะครับ เพราะว่าบริษัทแอปพลิเคชันจะคำนวณราคาขายจากตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราสแกนสินค้าครบแล้ว เราให้เข้าไปกดปุ่มดูตะกร้าสินค้านะครับ ว่าเราสแกนสินค้าเข้าไปทั้งหมดกี่ชิ้นเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ ตามนี้นะครับ มีหนึ่งอ่าอย่างละหนึ่งชิ้น หรือถ้าหากเราต้องการแก้ไขจำนวนสินค้าเราสามารถกดปุ่มที่ตัวเลขแล้วก็แก้ไขได้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นพวกบวกหนึ่งชิ้น บวกสองชิ้น อะไรก็ได้ ลบบวกก็ได้นะครับ ตามนี้เมื่อเรากดตกลงนะครับ ระบบก็จะคำนวณราคาให้โดยอัตโนมัติตามรูปแบบที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ขณะนี้เราปรับจากสองชิ้นก็เป็นสี่ชิ้นแล้ว นะครับ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มตกลงได้เลย หรือถ้าหากการสแกนสินค้านั้นเป็นการสแกนสินค้าที่ผิด เราก็สามารถลบได้จากหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่เราเห็นถังขยะนี้เราจะลบรายการรายการที่สองนี้ครับหนึ่งรายการที่ปุ่มถังขยะเรากดได้เลยนะครับ มันก็จะลบทิ้งไปนะครับ ระบบก็จะคำนวณให้เห็นว่าตอนนี้สินค้าในตะกร้าเราเหลือสามชิ้นเท่านั้น ถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็กดตกลงได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันก็จะถามเราว่ายืนยันไหมนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยถูกต้องหรือไม่ ถ้าตรวจสอบดีแล้วก็กดตกลงได้เลยครับ โอเคนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราสแกนบาร์โค้ดนะครับ แล้วปรากฏว่าไม่สามารถสแกนสินค้าได้ อาจจะเกิดจากบาร์โค้ดเสียหายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถกดปุ่มกรอกรหัสสินค้าได้เช่นเดียวกัน ก็จะเข้าไปสู่หน้ากรอกรหัสสินค้านะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าปกติก่อนนะครับ หลังจากนี้ครับ เมื่อเราโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่เมนูพิมพ์รหัสสินค้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปที่กรอกรหัสสินค้า แล้วก็เลือกเมนูการขายว่าเป็นปกติหรือจัดรายการ เราเลือกปกติก่อนนะครับในการพิมพ์รหัสสินค้านะครับ เราพิมพ์ตรงช่องที่เขียนว่าค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์เลขรหัสสินค้าที่เรามีอยู่ หรือบาร์โค้ดหรือชื่อสินค้าที่เรากำลังทำการขายนั้นนะครับ สมมุติว่าเป็น หกหก นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่ามีอยู่กี่รายการประมาณนี้ เราก็ตรวจสอบดูนะครับว่าเราจะทำรายการขายใดนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับอตอนนี้เราเลือกเข้ามาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ลิสต์รายการก็จะขึ้นในตะกร้าสินค้าหนึ่งชิ้น ถ้าเรายังทำการขายในโปรโมชั่นเดิม เราก็เลือกสินค้าเพิ่มได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือหากสินค้าเดิมมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็อาจจะมากดซ้ำได้จำนวนก็จะเพิ่มให้เป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ จากเมนูที่เราเห็นนี้นะครับ สินค้าชิ้นแรกจะมีสองชิ้น สินค้าชิ้นข้างล่างจะมีหนึ่งชิ้น ในตะกร้าจะมีรวมเป็นสามชิ้นเช่นนี้นะครับ เมื่อเราทำการขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อาจจะต้องตรวจสอบนะครับว่าเราทำการขายถูกต้องหรือไม่ ก็กลับมาดูที่ตะกร้าสินค้าว่าสินค้าถูกต้องหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเมนูที่เราสแกนสินค้าไปเมื่อสักครู่นี้ สามารถทำการตรวจสอบแก้ไขหรือเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบก็จะตรวจสอบให้แล้วก็ทำการแก้ไขตัวเลขให้เช่นกันนะครับ หากมีรายการผิดพลาดก็เข้ามาที่การลบนะครับถังขยะนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ต้องขออภัยนะครับ เราก็จะกดปุ่มตกลงเพื่อยืนยันการทำรายการขาย กดปุ่มตกลงตามนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกสำเร็จแล้วนะครับ ในการบันทึกสินค้านี้นะครับ เป็นการบันทึกการขายเท่านั้นนะครับ แต่ว่ารายงานยังไม่ถูกส่งไปที่ระบบหลังบ้านนะครับ เราต้องมาหน้าที่หน้าเมนูส่งรายงานนะครับ กดเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีรายการขายที่เราคีย์ไปแล้วก่อนหน้านี้ทั้งการสแกนแล้วก็การกรอกรหัสสินค้านะครับ ตามนี้เราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไร ในหน้านี้เรายังสามารถทำการแก้ไขได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราแก้ไขคู่นี้อย่างตรงนี้อาจจะเป็นแค่คู่เดียวนะครับ ก็กดตกลงนะครับ เมื่อทำการแก้ไขแล้วใดๆก็ต้องกดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านล่าง ก็จะยืนยันการทำการแก้ไขนะครับ ข้อมูลก็จะถูกแก้ไขอย่างที่เราเห็นนี้นะครับ หรือหากมีรายการใดที่ต้องการลบ เราก็สามารถเข้าเมนูลบได้ที่บริเวณด้านล่างขวามือนะครับ กดลบนะครับ เราก็จะเลือกนะครับว่าเราจะลบรายการใดตามนี้ก็จะขึ้นกล่องมาอย่างนี้นะครับ เราเดี๋ยวเรามาลบหนึ่งคู่นี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็เมื่อเลือกสินค้าที่จะลบแล้ว เราก็กดลบได้เลยครับเนี่ยครับบริษัทแอปก็จะถามว่าลบหรือไม่เราก็ตกลงนะครับ ตอบตกลงไปครับ ก็จะเหลือแค่รายการสามคู่ที่เราทำการตรวจสอบว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับ เมื่อเราตรวจสอบรายงานที่เตรียมส่งเรียบร้อยว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว เราก็สามารถส่งข้อมูลได้ทันทีนะครับ ที่ปุ่มซ้ายมือด้านล่างที่เขียนว่าส่งข้อมูลนะครับ เรากดส่งข้อมูล เมื่อกดส่งข้อมูลแอปพลิเคชันก็จะถามว่าต้องการส่งข้อมูลจริงหรือไม่นะครับ เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ เมื่อกดส่งข้อมูลแล้วข้อมูลที่เตรียมไว้ก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าสินค้าหายไปไหน เราสามารถไปดูรายการที่เราส่งข้อมูลให้บริษัทได้นะครับ ว่าเราส่งสินค้าอะไรไป เราจะกลับไปดูได้ที่เมนูประวัติการขายนะครับ ตรงนี้เราเมื่อวานเมื่อกี้เราทำวันที่สิบสองแล้วก็กดครับสักครู่ก็จะโชว์สินค้าที่เราทำรายการขายมาดังนี้นะครับ อันนี้ผมทำรายงานไปหลายชิ้นนะครับร้อยกว่าคู่ก็เยอะนิดนึงนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ทำไปคือหกห้าห้าห้าหก สามคู่ อันนี้คือรายการที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในประวัติการขายของเรานะครับ ก็เบื้องต้นนะครับแอปพลิเคชันก็ flow การทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ